สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้จะมาดูความคืบหน้า มะเขือพวงครับเนี่ยครับมาเจอเสี่ยบุญส่งครับ
ครับสวัสดีครับ
เจ้าของสวนครับ ทุเรียนทุเรียนทุเรียนโลหนึ่งครับปีนี้
<laughs> เดี๋ยวเรียนโลนึง ดอกกำลังงามเลย
ครับพี่น้องเดี๋ยวเดินดูไปเดินดูมะเขือพวงครับมะเขือพวง ใกล้จะบานแล้วพี่น้องเดินมาดูทั้งหน่อย นี่เลยครับพี่น้อง มะเขือพวงใกล้จะบานแล้ว โอ้ ต้นนี้ดกเว้ย นี่เลย
ให้ดอกแข็งแรง
ใกล้บานแล้ว เสีย
ใกล้แล้ว
โอ้เขาทากระตา โอ้ดกเว้ยใกล้บานแล้วเด้อนี่
ครับ
ได้ฉีดยายังนี่
ฉีดแล้ว
ฉีดมาไรนี่เนี่ยมันคืออะไรกินมันนี่
ฉีดแล้ว
โอ
นอน้ เพียบ่ ฉีดไปเมื่อนั้นเอง
นี่ครับ ทุเรียนทุเรียนดอกหนาฝนพี่น้อง ดูไปเลย ดอกเต็มเลย นู่น คุ้มใจเลยเนาะปลาเนาะโอ้งาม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 
ครับ งาม ดอกสมบูรณ์
ออกสมบูรณ์ดี
อ่า
ไม่ต้องกลัวขาดน้ำครับพี่น้องนี่นั่นได้หางแย่หางแย่รุ่นแล้วตัวนั้น
ครับ
เป็นหางแย่เลยนั่น
อ๋อ ออกบานก่อนติน
อ๋อ บ้านใส่ฝนเสยพี่น้องเนี่ยนะเป็นหางแย่หรอ ด้วยนะ เป็นหางแย่แล้วครับพี่น้อง นั่นครับ ไม่รู้ว่าจะติดไหมพี่น้องดูเอานี่ บานใส่ฝนนี่ บานใส่ฝนดูว่าหางแย่มันจะเป็นยังไง ดูครับพี่น้อง นู่นกำลังบานก็มี โอ้ หลายต้นหลายต้น ถ้าติดก็ถือว่าเก่งครับพี่น้องมันหนาฝนแต่ว่าก็ถือว่านี่ก็โอเคอยู่พี่น้อง ดูเอาพี่น้องนี่โอ้ทุเรียน แต่ทั้งนี้ไม่ได้เป็นดอกครับ เป็นต้นสมบูรณ์สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นดอกลายอยู่ นี่เดินลุย เดินลุยดูครับพี่น้องบรรยากาศพาพี่น้องชมบรรยากาศ ป่าเขา มีกำลังใจ ทำปีนี้เขาทำดอกได้หน้าฝน เขาเลยมีกำลังใจ เจ้าของคาตะเลาะ เจ้าของสวนคาตะเลาะอย่าลกเลย โอ้ดูพี่น้องเลยเนาะ ติดอยู่ประมาณสามสิบต้นครับพี่น้อง เช็คดูแล้ว ดูครับพี่น้อง ป่าเขาจัดเต็มเลยครับ นี่ครับดอกมะเขือพวงนี่ก็ อีกจักวันนี้อีกจักวันนี่บานนี่ก็ว่า
อีกสองอาทิตย์
อีกสองอาทิตย์ก็บาน
ครับ
คือบ่แต่งแหนงเน่นี่
อ๋อแต่งมาท่าน
แต่งว่าท่านหรือบ่แต่ง
แต่แต่งถ้าแต่งหน่วยทีเดียว
ฮะ
<laughs> ถ้าแต่งหน่วยทีเดียว <laughs> เอาแบบนั้นเลย
เอามันได้มันเลยนะ โอ้
แต่งหน่วยโย่งทีเดียวเลย
แต่งให้มันนั่นจังไหมเน่ให้มัน
<laughs>
เจ๋งหูเจ๋งตาเน่เห็นว่ากระได
เออเห็ดอยู่เห็ดอยู่
จริงๆต้องแต่งแหนงได้พี่น้องเนี่ยแต่ปลาเขาไม่ยอมแต่งเลยดิ มันเลยอีลุงตุงนั่งอยู่ ทุเรียนกับจีดกอยู่พี่น้อง ดูกันเลยต้นก็สมบูรณ์ดีอยู่ครับ เจ้าของบนใส่บนขวเลย ไปไม่ถูก
พอดีมันบอกพอดีพอต้องแต่งให้เนาะ
อื
ระยะของมัน
มระยะอยู่ได้อยู่แต่ว่ากิ่งไอ้สมควรแต่งแหนงแหนงก็กิ่งสมควรแต่งอยู่แต่ระยะดอกทุเรียนน่ะดีอยู่
อ่าระยะพอดี <laughs> อ่าครับครับเดี๋ยวจะแต่ง พอดีฝนมันสุกอยู่ก็เลยบ่ทันได้แต่ง
พอดี คนหนาวเชือกก็ไม่ตัดจนกิ่วเลยเอวกิ่วแล้วนู่นน่ะใช่ไหมนู่นน่ะเอวกิ่วแล้วนู่นนู่นอะไรนู่น เชือกรัดต้นจนกิ่วหมดแล้วนั่น
อ่าอ่าเดี๋ยวจะขึ้นเยอะ
โอ้จะเสียของได้นี่ป๋า
บ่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 เสียบ่เสียดอก
นี่ครับต้นนี้ก็ ต้นนี้ใบกับมันดีครับ นี่ฉีดยาไปจักวันแล้วนี่
ไปอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งแล้ว
ครับ
อืมใช้ยาจักตัวนี่
สาม
สามตัว ขาแมลงหนอน
แล้วก็
เชื้อราได้ใส่ไหม
เชื้อราหนอนแล้วก็ฮอร์โมน
อืม นี่ครับพี่น้อง ดกทุกต้น แต่สะออน ยาในสวนกาแฟไอในสวน
เออ
ทุเรียนเขานี่แล้วแค่เอวพี่น้องเลย
<laughs> อ่า
เออเนี่ย เห็นดอก มะเขือพวงใหญ่พร้อมที่จะออกดอกแล้ว
พร้อมที่จะ
พร้อมที่จะออกดอกแล้วพี่น้อง
พร้อมที่จะบาน
เฮ้ยพร้อมเออพร้อมที่จะบานพูดผิด
อ่า
นี่ครับพี่น้องดูมุมไกลๆบานแล้วเลยพี่น้องเนี่ยบานแล้ว อีกอาทิตย์กว่าๆนี่ก็บานแล้วหมดเลยตัวนี้ ฝนแรงพอดีเนาะถ้าได้ฝนแรงพอดีเลยเนาะ ถ้าฝนไม่แรงก็เจ็บเลยเลยเนี่ยบานใส่ฝนนี่
แรงแรงแรงเงี้ยแหละ
นี่ครับ ทางนี้ก็งามครับ แต่ทางนี้ไม่ได้ติดหรอกครับแต่ว่างาม งามของเขาอยู่ เนี่ยสายยางสายยางก็ยังอยู่ เดินยังไงเนี่ยเวลาฉีดเนี่ย
เดินไล่มา
เดินจากที่ เดินจากแถว
เดินเดินจากชั้นบนลงมาล่างล่างไล่มา
แล้วก็ขึ้นกลับอีก
นี่มันที่เดินเวียนเขาอ่ะ
อ๋อ
ฉีดเดินเวียนเขาอ่ะยังบ่เมื่อยครับ
ฉีดเดินเวียนเขา เห็นมันยาวไงก็เลยถาม
อ่า
งงงงก็เขาเดิน
สายสองร้อยเมตรอ่ะ
นั่นแล้วสองร้อยเมตรเท่ากับสวนเลยเหรอก็สวนก็สองร้อยเมตร
ครับ อ่าเดินวนออก
อืมแต่ก็สวนมันมีเหมือนกาแฟ อันนี้มันมีหญ้า ดูครับบรรยากาศ ของ เพื่อน บ้านครับ มีต้นยางมีทุเรียน ฉีดยาครับช่วงช่วงฉีดยาหยา บรรยากาศก็มืดฟ้ามืดดินเอ้ยครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ วันนี้พูดผิดพูดถูกวันนี้
<laughs>
โมเมนไปทำงานวันนี้เหนื่อยมันก็เลยพูดผิดพูดถูกวัน วันนี้ไปฉีดดินมาครับห้าร้อยลิตร
อีกแล้วเลยเหรอ่ะ
เหนื่อยเลยพี่น้องเอ้ย ยังอีกห้าร้อยลิตร นี่ตอนนี้แต่งแต่งแต่งยังนี่
แต่งแล้วครับตัวนี้
แต่งแล้วนี่
เป็นไรเพิ่งได้ปะ
ดูก็โอเคอยู่โอเคอยู่
เอาออกอีกปะ
แต่ตัดยอดเร็วเนาะ
ครับ
เขามีดอกเลยเด่นนั่น
อ่าดอก
ตัดนี่นี่ไปปลายกิ่งนี่ก็ต้องแต่งออกเลยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
ไปปลายเนี่ยต้องแต่งออกนั่นนะ
ครับครับ
ต้องแต่งช่วยมันมันมันสุยุโพด
มันหนาพอเนาะ
มันเป็นอะไรก็มันเป็นหางกระรอก
อ๋อ
มันต้องลูดออกอีก
ครับครับ
แต่ลูดโมเมนต์ลูดจนหมดเด้
อ่า
ลูดจนหมดก็ลดแล้วนี่แต่งแต่งในท้องกิ่งก็ถือว่าผ่าน แต่งกิ่งก็ผ่านแล้วนี่ผ่านผ่านผ่าน แต่กิ่งยาวดีเนาะ
ยาว
โอ้ต้นนี้กิ่งยาวเลยต้นต้นนี้จักปีแล้วนี่
แปดเคลื่อน
แปดปี
รุ่นเดียวกันเบิดอะ
อืม แปดปีอ้วนก็กลัวก็สวนก็สวนบ่อ้วนปานนี้ครับ นี่ครับต้องแต่งโลกเงี้ยพี่น้อง ถึงจะผ่าน เจ้าของขยันอยู่ต้นเดียวนี่ละมั้ง <laughs>
<laughs>
เดินเดินไปดูข้างในเลยที่ว่ามี เงี้ยนยังให้ดูอีกไปมาไปถึงจักทีข้างในนี่ ไปดูแล้วมันมีดอกอีกไหม
กล้วย
มีดอกอีกบ่
ทางนี้รูดออกแล้ว
ทางนี้มีดอกอีกไหม
บ่มีบ่มี
ไม่มีแล้ว มีแต่ทางมีแต่ทางหนา
อ่า
โอ้ผักชีลอยหนาตัวนี้ ผ่านผ่านสั้นแค่แต่เห็นนี่อันนี้นี่แต่งยังนี่
แต่งแล้ว
แต่งแล้วต้องแต่งออกอีกนี่
ครับ
หนึ่งสองสาม สี่ แต่งอีกออกอีกห้าหกกิ่ง นี่อันนี้ต้นนี้ก็ต้องเอาออกอีกนี่กิ่งกิ่งน้อยๆอ่ะ
อ่า
กิ่งน้อยๆอ่ะกิ่งกิ่งฟากอ่ะต้องเอาออก
ครับครับ
เนี่ยแหละกิ่งฟากแบบเนี้ย เดี๋ยวเราจะชี้ให้ดู เนี่ยกิ่งฟากแบบเนี้ยเนี่ย
อ่า
เนี่ยเนี่ยเขาเรียกกิ่งฟากเอาออกกันนี่มันเอาไว้ก็ ไม่ไม่สมบูรณ์นี่กิ่ง เอาออก นี่นี่กิ่งแท่งคือกิ่งอย่างงี้นี่กิ่งแท่นี่
แค่มันติดแข็งๆนะที่ตูนๆอ่า
อ่านี่กิ่งแท่นี่กิ่งแท่ กิ่งแท่มันจะอ้วน
ครับ
แต่กิ่งฟากมันจะรีบๆนะ คือว่าแต่งผ่านอยู่ดีกว่าไม่ได้แต่งพี่น้องเอ้ยนี่ ทุเรียนหน้าฝนครับ อยู่ก็อยู่สภาพนี้แหละใช่ไหมป๋า
ครับ
ทุเรียนหน้าฝน
อากาศมันครึ้มครึ้ม
ก็โอเคอยู่ แล้วนี่แต่ทุเรียนเจ็ดแปดปีนี่
ครับ
นี่นี่นี่จักปี
แม่น
นี่ก็แปด
พร้อมกันนะปลูกปลูกไป้ปีหกศูนย์
โอ ปลูกปีหกศูนย์
ครับ
โอ้ก็ใหญ่เร็วเนาะ ก็สวนปลูกปีหกศูนย์คือบ่ใหญ่ถึง ทำทุเรียนยังบ่เก่ง ทุเรียนก็ ถือว่าผ่านครับ ความสวยความงามผ่านครับ กล้วยครับ
รักษาโรคหายแล้วแห้งแล้ว
อืม
แห้งแล้ว โคนแห้งแล้ว
เออนี่อยู่เลย ทาทาจากรอบรอบเดียวอ่ะ
โอ้สองสามรอบ
อืม
นี่รากเสริมพร้อมไหม
อืมผ่านผ่านหายเลย
แห้งแล้ว
หายสนิทเลย
แห้งแล้ว
เนี่ยกิ่งนี่ต้องเอาออกตามหลัก นี่
อ๋อ
เอาออก
ครับ
มันเอาไว้ก็เป็น เป็นปัญหา
เนื่องจากความคนอ้วนก็เลยว่างานหลายๆมันขึ้นง่ายดี
ต้องบันไดมันแล้ว ขึ้นต้นเพียวๆบ่ไหวดอกหมดแรง
เออ
แรงแรงที่เราอัดขึ้นหมดแรงนี่นี่กิ่งแบบนี้ก็เอาออก นี่
กิ่งมันอ่อนทันที
เนี่ยเนี่ย กิ่งนี้ก็เอาออก
อ่าจะได้ออกหลายอยู่ว่าหันก็แต่งแค่ว่า
นี่ นี่ก็ออกไม่ต้องเสียดายยังเอาไว้ก็บ่ติด
แต่งแค่ว่าให้ดูเป็นโล่งๆไว้ก่อน
แม่นนะ
เดี๋ยวจะย้ำอีกทีนึง แต่งย้ำอีกที
จะเอาไปจากกิ่งรอกต้นนี่แต่ว่าก็ถือว่าผ่านอยู่แล้ว
ครับ
ผ่านผ่านผ่าน
นี่เด้ตัวนี้เด้มาตรฐานมัน
ต้นนี้ก็อ้วนดี
ตัวนี้มันใหญ่กว่าหมู่อีหลีเด้
ต้นเนี่ย
ปลูกพร้อมกันแต่มันมันเปลี่ยนคือสมบูรณ์กว่าหมู่บ่รู้
มันสมบูรณ์เด้
เออ เนี่ยใหญ่เลย
มันมันไม่เป็นโรค
อ้วน
นี่มันเท่ากับทุเรียน
ซ้ำคนเลย
เท่ากับเท่าทุเรียนสิบกว่าปีเนาะ
เออ มันมันตรงตรงนี้มันเป็นดินปุ๋ยดีที่บ่จัก
อืม
ดินมันดีต้น
ดินมันดีดินมันซุย นี่แหละก็แต่งอย่างนี้เลย
ครับ อันนี้โอเคนะต้นนี้เนาะ
โอเคอยู่ผ่านผ่านผ่าน
เออนี่ผ่าน แต่งาปลายท่านเอาออกปะก็ต้องนะ
เอาออกนั่นไหนเอาซ่อนยังเอาออก
สองนะ
นั่นแหละที่มันสองนั่นเอาออก
อ่าอ่าอ่า แต่กล้วยนี่ก็ตัดเขี้ยนนี่ก็ตีเอาออกแล้วมันคุ้มแล้ว
กล้วยมันงามแล้ววะดิสุกเลยตัวนั้นกล้วย
เอองามเลย เออนั่นแหละ
โอ้ งามงามผ่านผ่านผ่าน โอ้นักเลงทักแล้ว ไหนนะ
นี่ต้นนั้น
ต้นที่ปลูกเอาที่ปลูกเม็ดนะ
อันนั้น
นี่ปลูกปลูกจังหนึ่งสองสามสี่
เออปลูกอันนี้อันนี้เสียบ
ปลูกสี่เม็ดกว่าต้นเหรอ
อันนี้เสียบแล้วต้น
ไม่นี่ปลูกตะพืชตะพืชที่นี่ไม่ได้วัดไม่ได้อะไรดิวะ
บ่
วางแนวใส่ตรงนั้นเลย
ตะกี้มันตะกี้มันเป็นกาแฟอะว่างมันไดก็ใส่เลยอ่ะ
อ๋อ กาแฟตรงไหนตายก็
อ่านั่นละนั่นละ
เอาทุเรียนใส่เลย เป็นที่กาแฟเป่งกับที่กาแฟเก่าพี่น้อง
นั่นแหละ จะมาต่อต่อกาแฟตั้งกูเบิดอยู่
มันเป็นสวนกาแฟเก่าก็เลยลงทุเรียนมันก็เลยไม่เป็นสูตรเป็นแนว
ครับ
มันก็เลยไปมาลงปงปิง ก็ถือว่าผ่านครับสอบผ่านสอบผ่าน นี่ครับต้นนี้ยังไม่ทันได้แต่งเลย
อ่า
ต้นไหนต้นไหนที่ว่ามารักษาวันก่อน
มารักษา
ที่มาถ่ายต้นนี้ไหมต้นนี้ไหมอ่ะ
แต่
เนี่ย
นี่นี่ต้นนี้
เออต้นเนี้ยครับพี่น้องเนี่ย เนี่ยต้นเนี้ยครับมาถ่าย YouTube
อ่านี่โค้งใบแล้ว
เมื่อสองปีที่แล้วครับ โคมาครับต้นนี้
อืม
โคมาเลย รักษาหายครับปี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 นี้ติดลูกไหม
ยังยังไม่ให้ติดยังไม่เอา
อ๋อนี่ครับดูโคนว่ารักษาหาย
แห้ง อ่าแห้งแล้ว
ชัยยาเทวดา ตอนนี้ชัยยาเทวดา แต่ก็ถือว่ายังไม่สมบูรณ์เท่าไรก็ถือว่าผ่านครับ หายแล้ว
ฟื้นนั่นแหละ
หายหายฟื้นแล้วครับฟื้นแล้ว
แต่ฟื้นนี่มาท่านเอาลูกดอก
ครับคลิปเดียวขอไปคลิปแค่นี้นะครับพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องหนุมานลุยสวนนะครับพี่น้องสวัสดีครับบ๊ายบาย